ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเปิดคลิปที่ปั๊มบางจาก ก่อนเข้าด่านช้างนะครับ เราจะเดินทางไป เขาเทวดากันนะครับ ไปสองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็ไปกับรุ่นน้องอีกคันหนึ่งนะครับ ก็มีน้องอั๋นนะครับ ไปกับแฟนเขา เราเติมน้ำมันใส่ถังสำรองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะออกเดินทางกันยาวๆเลย เติมมาร้อยห้าสิบเติมใส่ถังอันนี้มา ในถังมันมีอยู่เกือบเต็มอยู่แล้ว ที่ใส่สเตอร์ซ้ำหกมา เออใช่ไหมเลยท้ายไม่เดินเลย แต่แต่คืนเข้าแต่คืนเข้าไหวอยู่
เข้าลำบากไอ้นี่แต่ขายไปได้
เออ
ถึงตรงนี้ครับขออนุญาตพากย์เสียงนะครับ พอดีว่าบันทึก วิดีโอผิดไปเป็นบันทึกภาพนะครับ ก็เราแวะซื้อเสบียงอาหารกันนะครับ ที่เซเว่นม่วงเฒ่า ตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ ห้าสิบ กิโลแล้วนะครับ แวะซื้อของที่จะไปทำกินกันเมื่อเย็นวันนี้นะครับ แล้วก็จอดพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อีกประมาณ สี่สิบ กิโลก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราพักดื่มน้ำแล้วก็พักรถกันสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเดินทางกันต่อครับผม
ที่เซเว่นนะครับ สาขาม่วงเฒ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ไป โอเค ถึงทางเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ หมู่บ้านตะเพินขี้หมู่ห้า วังยาวด่านช้างสุพรรณนะครับจอดถ่ายรูปกัน เข้าไปต่ออีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ประมาณสิบสามกิโลนะตรงนู้นจะมีป้ายบอกอยู่ อ้าว อันนี้เนินแรกนะครับ เนินแรกยังชิวๆ มาถึงเนินนี้ต้องส่งหน่อย ให้พี่ออฟโรดเข้าขึ้นไปก่อนนะ อ่านนำเลย โอ้ ไปแล้ว <laughs> ไปตาเรา ชิวชิวไปเลยไปเลย โอ้ เอส โอเค มาจ่ายค่าบริการนะครับ โอ้ยแมวน่ารักจัง เอาใครยังอยู่ เพื่อนๆจากชัยนาทนะครับนี่มาถึงจุด เก็บค่าบริการเหมือนกันนะครับรถหนึ่งคันยี่สิบบาทนะครับแล้วก็คนอีกสองคนคนละยี่สิบบาทคันละหกสิบนะผมมากับแฟนแล้วก็อัน คันละหกสิบดีว่าคันละหกสิบนะครับไปเดี๋ยวไปเจอข้างบนต่อครับ ว้าว เราแวะจุดชมวิวก่อน ขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ ไปยื่นตั๋ว เนี่ยน่ากลัวเหมือนกัน ไม่ต้องไม่ต้องไหว ต้องอัพดีจีแล้ว โอ้ โอเค บายเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านกับถอยรถไว้ตรงนู้นก็ได้ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน โอ้โหช็อตเด็ด ตรงนี้ครับ ไปดิ
ไปเลยไปติดต่อ
ลงไปดูตรงนู้น
ไปติดต่อ
เรากางตรงนู้น
ไปติดต่อ
โอเค เราได้ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กัน ไป ไปหาที่จอดรถก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะนั่งกินทำอะไรกินกันตรงกลางนี้นะครับอันนู้นเต็นท์อันกับแฟนนะครับ นี่เต็นท์ผม นี่ยอดเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ลานกางเต็นท์ที่เรากางคือลานคุลุงดองนะครับ ชื่อลานคุลุงดอง ยังไม่รู้ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ว่าพวกห้องน้ำอะไรอยู่ตรงไหน แต่เมื่อกี้ถามน้องที่มาเก็บเงิน เขาบอกว่าน้ำแข็งหมด แล้วอาหารก็ต้องไปซื้อด้านล่างนะครับ นี่อันนู้นที่เห็นไกลๆเป็นลาน ลานตะเพินขี้ครับ ลานของอุทยาน อันนี้ลานของเรา อันนี้หมาของลานไม่เกี่ยวกับเราครับ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลย พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ผมพามาดูทางขึ้นนะครับ โอ้โห จะบอกว่าโคตรชัน โอ้ทางมันชันมาก นี่นะระดับพื้น อันนี้ผมโชว์มือไว้แบบขนานพื้นนะครับ ชันเลย ขึ้นในเกียร์หนึ่งยาวๆเลย ประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้มั้งครับ มีแดดนะครับ แต่ว่าไม่ร้อน ในร้านก็ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุด นี่รถอันนะครับ เส้นทางที่ขี่มาก็ถ่ายให้เห็นเป็นบางช่วงครับ มันจะมีบางช่วงที่ว่า เละบ้าง มีรอยร่องรอยน้ำขังครับแต่ก็มีฝุ่นด้วย <laughs> ยางยางผมก็ ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว ตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนยางก่อนจะขึ้นนะครับก็ ไม่ทันได้ทำการได้เตรียมการอะไรก็ มากันเลยนะถ้ามัวแต่เตรียมเยอะมันจะไม่ได้มา <laughs> โอเคขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าเกือบจะหกโมงแล้ว เดี๋ยวค่อยมา เจอกันตอนทำอะไรกินแล้วกัน
โอเคเราไปอาบน้ำมา แล้วก็มานั่งเล่นกันนะครับเดี๋ยวก็จะเข้านอนกันแล้วนะมืดหน่อยนะไม่เห็นอะไรเลย ไปเจอกันตอนเช้าอีกทีเลย สวัสดีครับ ทุกคนณเวลาตีสี่กว่าๆ ตอนนี้ เราเดินลงมา ไปตอนนี้มันยังมืดอยู่นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติยอดเขาเทวดา
ครับ ขอพูดถึงเส้นทางนะครับ ก็ทางที่เราดูตามในคลิปเลยก็จะเป็นขั้นบันไดนะครับ ให้เราเดินก็ถือว่าสะดวกในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทางจะเริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงประมาณ ห้าร้อย เมตร หกร้อย เมตรขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มชันและชันมากเลย ก็คือเราใช้วิธีการโดยการพักเป็นระยะระยะนะครับ จะมี มานั่งปูนให้เรานั่งพักได้แวะพักได้นะครับ ก็คือไม่ฝืนครับ ก็แนะนำให้ออกกำลังกายฟิตร่างกายให้พร้อมไว้นะครับ
อ่ะ ตอนนี้ถึงหมดหนึ่งร้อยเมตรแรกครับ พักก่อน สี่ร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรไปกลับหนึ่งชั่วโมงเศษๆผ่านไป หกร้อยเมตรครับ แต่ว่าลมแรงมากเลย ลมแรงทั้งคืนกลางคืนก็แรงเช้าก็แรงครับ ไม่ได้ถ่ายวะขี้เกียจพูดแล้วไม่มีแรงจะพูดแล้ว เจอกันข้างบนเลย เออไม่มีแรงพูดแล้ว ถึงแล้วครับแปดร้อยเมตร ฮ่าฮ่า แปดร้อยเมตร มีหมอกด้วย
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับวิวด้านบนหมอกนี่ปลิวเต็มเลยนะครับตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าขึ้นมาแล้วจะต้องเจอหมอกขนาดนี้นะ แต่พอได้มาเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกคุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยครับ นี่ครับอย่างในคลิปเลยหมอกนี่ปลิวตามลมมาไม่ขาดสายเลยนะครับรู้สึกดีมากๆนะครับคุ้มค่าจริงๆกับความเหน็ดเหนื่อยแนะนำเลยครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับอยู่แค่สุพรรณบ้านเราแค่นี้เองนะลองมาเที่ยวกันดูได้ครับ เราก็เสพบรรยากาศได้เต็มที่ครับแล้วก็ลงสตอรี่ลงรูปบ้างนะครับเพราะว่า ด้านบนนี้ยังพอมีสัญญาณนะครับสัญญาณจะแรงกว่าด้านล่างนะครับเราก็สามารถอัพรูปลงโซเชียลอะไรได้บ้างนะครับ
ขอหน่อยเร็ว ออนดิ อันโอก็ไม่ไม่เว้น ตอนนี้เรา มาแวะ น้ำตก ตะเพินขี้น้อยนะครับ ไปดูข้างในดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้น่าจะเป็น ช่วงแรก ก็คือมีทางเดินที่เราต้องเดินเข้าไป ข้างในนู้นเจออีกแล้วเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ศึกษาตั้งแต่ตีสี่ ขนาดตอนนี้เที่ยงแล้วยังไม่เลิกศึกษาเลย อะทางลงน้ำตกนะฮะเดินมาประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรครับจะมี จะมีลูกศรอยู่นะมือเดียวด้วย <laughs> เสียวว่ะ ถึงช้าไม่เป็นไรแค่เราถึงด้วยกัน <laughs> ไปเจอกันข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน <laughs> ดูท่าว่าจะลำบากนิดหน่อยทางมันลื่นนะครับ เนาะ สูงมากสูงประมาณ ยี่สิบเมตรนะ นี่พามาชมนะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันเคยมากับเพื่อนรอบหนึ่งแต่ว่า ยืนเชงเง้ออยู่ข้างบนอ่ะเห็นว่า มันมีน้ำไหลแต่ว่าไม่ได้ลงมาดูข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ แล้วจะเดินทางกลับกันต่อนะครับ